กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับในคลิปนี้ผมจะมาสุ่มนะครับเป็นคลิปสุ่มนั่นเองนะครับผมก็คือสุ่มตัวนี้เลยนะครับกิจกรรมของ Atlas นะครับผมนี่เลยครับ ตัวนี้นะครับผมต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนนะว่าผมกดไปแล้วนะครับผมเนี่ย ผมกดไปแล้ว18 ครั้งนะครับผมด้วยเพชรออโรรานะครับ ไอ้ส่งในส่วนนี้คือถ้าบอกว่าถ้าสุ่มแบบว่าเราไม่ได้ใช้เพชรออโรราหรือว่าไอ้ตัวนี้นะตัวออโรรานี้นะผลึกคริสตัลนะครับผมก็จะเสียเยอะหน่อยนะทุกคนนะต้องค่อยๆเล่นค่อยๆแบบใช้ตัวนี้สุ่มช่วยนะครับช่วยไปด้วยแล้วก็แต้มตัวนี้ด้วยนะ เนี่ย token Grand Collection นะฮะช่วยในการสุ่มด้วยนะครับทำให้เราไม่หนักมากนะครับผม อันนี้ผมก็ จะเอาดีไหมคิดในใจอยู่นะแต่ว่าวันนี้ก็จะมาเอานะ มาดูที่โทเค็นกันก่อนดีกว่าเนาะบางคนก็ปล่อยปละละเลยในส่วนนี้นะครับผมก็จะปล่อยปละละเลยเหมือนกัน <laughs> นะครับผมนี่เลยครับผม 3,000 อันนี้ 3,000 เพชรนะใช้ในกิจกรรมนี้นะก็คือใช้ในการสุ่มเราจะได้มาอีก500แต้มเลยนะเป็น500บัตรเนาะโทเค็นแล้วก็120ใช้100เพชรก็อันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากคือกด100เพชรก็ทีเดียวนะครับ นี่ผมก็จะกดติ๊กปุ๊บเนี่ยเป็นออโรรานะครับออโรราเรามี439นะครับ คือใช้เท่ากันเลยนะดูดิ เห็นไหม เท่ากับว่า1ออโรราเท่ากับ1เพชรนะครับมีค่าเท่ากันเลยนะตรงนี้แต่ข้อเสียของออโรราคือจะใช้ได้แค่กิจกรรมบางกิจกรรมเท่านั้นนะครับผมเช่นอะไรครับผม เช่นอะไรเอ่ยนี่เอาคอลเลกชันก่อน collector ตัวนี้นะมี collector นะครับผมแล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งครับผมกิจกรรมหนึ่งก็คือตัวนี้
A butterfly, like.
กิจกรรมLegend skin Legend นะกดที่ลุ้นโชคนะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนี่ใช้ได้เหมือนกันราศีราศี อ้ายไม่ใช่ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าอันนี้โหภาพอย่างแตกนะไม่ได้คือไม่ได้ตั้งค่าไปนะผมเพราะว่านี่เล่นในคอมเนาะ วงล้อเวทมนต์นะจ๊ะตรงนี้เลย นะตรงนี้ก็ใช้เหมือนกันนะใช้ ผลึกออโรรานะครับผมคริสตัลนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผมใช้ได้หมดเลยตรงนี้1 2 3นะครับ อันนี้ใช้ได้ไหมวะน่าจะได้มั้ง ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันอันนี้ไม่ได้ไม่เกี่ยวข้องนะครับผม โอเคครับ แล้วก็จะมีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรม วงล้อนำโชคนะครับผมที่เอาไปสุ่มที่ตอนนั้นผมสุ่มมาอะไรนะสุ่มไอ้จูล่งอ่ะเป็นพวก Lucky Box นะครับผมพวก skin Lucky Box ต่างๆเนี่ยมันต้องใช้เพชรต้องใช้คริสตัลออโรรานะครับผม อันนี้ก็จะมาแจ้งรายละเอียดประมาณนี้ครับ กิจกรรมนี้ผมไม่เล่นนะ <laughs> เล่นกิจกรรมนี้ Grand Collection นะครับผมตรงนี้เลยเราเหลืออยู่ชั้นนี้ครับผมกด5ครั้งในชั้นนี้กด5ครั้งกับชั้นนี้นะครับผมจะเสียเยอะเสียน้อยเราไปลุ้นกันดีกว่าเนาะอันดับแรกเราเนี่ยจะใช้ตัวออโรราก่อนนะครับผมถ้าบอกว่าพี่จะเสียเพชรเท่าไหร่ยังไงยังไงถ้าเหมากระดานผมว่าก็เสียหลายพันอยู่ประมาณ 4,000 กว่าเพชรเนาะเดาๆนะ ประมาณโดยประมาณนะโดยประมาณนะผมก็ไม่มั่นใจนะเพราะว่าอันนี้ผมใช้18ครั้งนะครับดูจากตรงนี้นะนับไอ้ที่มันติ๊กถูกเนี่ย18ครั้ง คือได้อะคือได้มาเลย โอเคเพชรออโรรา1ครั้งครับเริ่มไปเลยที่95ครับผมคริสตัลออโรราปึ๊บ อ่ะ ได้ <laughs> ได้อะไรทำไมไม่มีเสียงอะไรตึงตังตึงตังเลยวะไม่มีเสียงเหรอไม่มีเสียงเลยเหรอมา190ครับผม190อีกทีนึงโอ้ปั๊บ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  ได้ผงครับได้ผงมาสูบฉีด สุดสุดเลยปะ โรยกันเลยปั๊บปั๊บ โอ้หมดซะแล้วหมดซะแล้วตรงนี้ ต้องสุ่มด้วยเพชรแล้วนะสุ่มด้วยเพชร190เราก็จะได้ อันนี้มาด้วยเนี่ยได้นี้ด้วย ฮะอันนี้หมดแล้วเหรอมา พร้อมนะจ๊ะ ไปเลย โอ้โหได้บัตรด้วยครับผมนี่คุณได้ภารกิจเสร็จสิ้นนี่ครับผม นี่กดรับกดรับ มันไม่มีเอฟเฟกต์หรอมันต้องมีเสียงตึงตึงตึงหรือเปล่า ไม่มีเหรอ ไม่มีเอฟเฟกต์เลย120 120ใช้ลงไป เอ้ามันหายไปไหนอะ เดี๋ยว120ผมหายไปไหนวะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ มันหายไปไหนวะ คืออันนี้มันก็190ของมันปกตินะ ไอ้คริสตัลดีครับปกตินะมันหายไปได้ยังไงเนี่ยมันหายไป มันใช้แทนไม่ใช่เหรอมันใช้แทนไม่ใช่เหรอ มันหายได้ไงครับผมมันหายได้ไงเนี่ย190ผมจะเหลืออีก ครั้งอะการันตีครั้งสุดท้ายดิกกี้ครับผม เพราะว่ามันมีหมดแล้ว3ชิ้นนี้นะครับโอ้โหดิกกี้ต้องมากันนะ มีดิกกี้บูโน่มันน่าจะหาตัวอื่นมาบ้างนะใช่ไหม กดไปครับผมเอ้ยไม่มีอะไรเลยเลย ดิกกี้ออกนี่ออกนี่ ครบเหมากระดานจ้า250ตึงๆครับผมอีก5ครั้งนะ บอกเลยว่าตึงๆจริงๆนะครับผมใครที่แบบเจออย่างนี้ก็หนักเอาการนะจ๊ะ มา คริสตัลออโรราก็หมดอาจจะได้เติมเพิ่มไหมเนี่ยกด2ที ลุยสาธุสาธุโอ้โหไม่ได้ครับผม จบเห่รายงานนี้ ตึงๆอะเนี่ยตึงๆอะเนี่ย อาจจะได้ไปเติมเสบียงเพิ่ม มันตึงยังวะ ตึงยังเนี่ย ตึงยังเนี่ย โอ้ โหตึงจริงครับผมตึงจริงไม่ได้เลยครับ ขาดไป อีก2ครั้งนะครับก็ยังมาเจออันนี้อีกใช่ไหมอีก2ครั้ง กว่าจะได้ใช่ไหม มันลุ้นอันนี้1ลุ้นนี้2อันนี้5ครั้งอาจจะออกอันนี้แล้วก็ค่อยมาออกอันนี้ ก็คือการันตีนะครับ หมดตัวนี้ก็คืออันนี้ได้ครับผมเดาว่านี้มันจะออกอันนี้ให้ผม นะส่วนอันนี้ น่าจะเตรียมตัวนะครับผม จบๆเลยนะฮะ หมุนอีก310ใช่ไหมโอ้ จุกๆจ้ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปอัดเพชรเพิ่มนะครับ มาแล้วครับผมเราอัดเพชรขึ้นมาอีกนะครับผมตอนนี้ก็ 2,340 นะครับรวมของเดิมด้วยใช่ไหมแต่ว่าเราจะไม่นับตรงนั้นโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มต่อให้มันสำเร็จผลเลยนะครับผมไปเกลือกัน โย ขอเถอะออกมาเถอะ <laughs> ออกมาเถอะออกมาเถอะไม่ใช่โล่ ไม่ได้อยากได้ผงโอ้โหผงกันตึงๆเลยเว้ย กดทีเดียวก็ได้นะกดอย่างนี้มีลูกเล่นลูกเล่น ออกมาอะไรวะ กูได้อะไรเนี่ยโอ้โหแอตลาส มาไงวะเดี๋ยวก่อนนะ ก็ได้แล้วเนี่ย ก็ได้แอตลาสแล้วนี่ อะไรนี่ จักรกล เดี๋ยวก่อน อ๋อ ได้แอตลาสจักรกลผ่านนรกคือ skin นี้เหรอครับ <laughs> ผมลืมโหลดทรัพยากรขอโทษครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม <laughs> โอ้ยตายแล้วตายแล้วตกลงนะครับได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วกูเติมทำไมวะเนี่ย <laughs> กดครั้งเดียวได้เลยกูเติมขึ้นมา อีก 1,800 กูไปทำอะไรครับพี่น้อง อีก 1,800 ผมทำอะไรโอ้โห น่าจะรู้อนาคตว่ากดทีเดียวแล้วติดเลย ไหนวะแอตลาสผมอยู่ไหนอะแอตลาสผมอะ มันอยู่แท้งไม่ใช่เหรอมันแท้งก็ถูกก็นี่ แอตลาส มันแท้งไม่ใช่เหรอวะนี่โอ้โหสีมันกลืนกับเพื่อนอะมองไม่เห็นเลยเนี่ย สีมันกลืนสีมันกลืน เอ้ย ว้าว สวย เท่ บาดใจ โหลดไว้ก็ได้ <laughs> โหลดไว้ก็ได้ไง เฮ้ยโคตรเท่เลยครับ โคตรเท่เลยครับ โอ้โหมีปีกด้วย เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ กำลังเท่เลยโอ้พี่ คราวนี้แบบว่า ขอดูเอฟเฟกต์นิดนึงนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอยู่นะ buff แล้วก็มี debuff ด้วยเนาะ มันจะเกี่ยวกับการติด CC ใช่ไหม ทุกครั้งที่เข้า ที่เขาไล่ skill เนี่ยผมโอเค ลมปานอะไรป่าเยือกเย็นนะเคลื่อนที่ช้าลงเป็นเวลาที่นี้ ก็น่าจะดีขึ้น ดูดีไซน์ซะก่อนแต่ก่อนผมก็ว่าไอ้ตัวนี้มันก็เท่นะ MSC อ่ะ แต่ว่าผมไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นตอนนั้นผมชอบแค่นี้คือผมซื้อแค่ตัวนี้ Toy Story จบนะครับผมแสงดาวตัวนี้ผมซื้อแน่นอนนะเวลาเขามา ขอดูหน่อยนะ มาดูเอฟเฟกต์ แอตลาสจะปล่อยลมอ๋อปล่อยลมเยือกเย็นเวลาใช้ skill เนาะ ทำให้ศัตรูแช่แข็งถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ โอ้ ติดแช่ ปกติมันติดแช่แข็งไง ถูกตึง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 ตึงครั้งเดียวอ๋อ 0.5 วิครั้งเดียวนะครั้งเดียวครั้งเดียว ulti ไอ้ skill หนึ่ง skill หนึ่ง skill หนึ่ง มาครับผมสร้างความเสียหายทุกพื้น ปั๊มก็ติดแช่แล้วทุกครั้งที่ใช้ skill นะมันจะมีวงอ้อมตัวของเรานี่ทำการแช่ศัตรูนะครับเป็น CC นั่นเองนะครับ ระเบิด3ครั้งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดที่เหลือนะมันอาจจะบอกว่า3ครั้งแต่ว่าใกล้ไกลมันก็เหมือนไทเกียวหรือเปล่าว่ายิ่งอยู่ใกล้เบาไกลขึ้นไกลขึ้นก็แรงขึ้นอย่างนี้ได้หรือเปล่าไม่ได้มั่นใจนะ อันนี้ skill ลากตัวเองครับผม มี stun ด้วยนะ มันทำให้ศัตรูติด slow โอ้ว้าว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 สวยดีนะเอามาอีกทีดิ ยักษ์ล่างอาคุนุชิโกโด ปอมโอ้เท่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  ulti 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 เฮ้ยเอ้ย ยาวโหกลางปีกอย่างเท่สวยนะ ก็เร้าใจดีนะทุกคนนะตรึงศัตรูนะเป็น skill ที่รู้ๆกันอยู่นะครับโอเคครับผม ก็สำหรับการสุ่มในวันนี้นะความเสียหายที่ผมได้รับนะมันบาดลึกไปถึงหัวใจอันแกร่งแท้ของผมนะครับผม
A butterfly lights one's deepest desire.
มันหลอกกูเติม <laughs> เติมเป็นพันเลยสัตว์โอ้โหนี่ดูดิเป็นพันเพชรเลยครับ 2,000 เนาะ 2,000 เพชรเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้าของเรานะครับจะเป็นคลิป รีวิว skin Collector Atlas นะครับผมยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ชอบให้ผมมาสุ่มแบบนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผมจะได้มีต้นทุนในการสุ่มนะครับผม <laughs> ขอคนดูเยอะๆนะครับยังไงก็ช่วยกันเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผมที่ อาจจะเล่นไม่เก่งเนาะอย่าเพิ่งว่ากันนะผมเล่นไม่เก่งเล่นไม่อะไรครับเน้นคอนเทนต์สนุกๆนะครับมาดูเพื่อความเพลิดเพลินนะครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายนะครับ